สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคลิปสอนเล่นนะครับ วันนี้จะเป็นเผ่าเครื่องจักรนะครับผมไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คือก่อนหน้านี้ตอนที่ผมจัด tier ผมไม่ได้เล่นเผ่าเครื่องจักรเพราะว่ามันโดนเอาออกไป ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าพอตอนหลังๆมาเล่นเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเผ่าที่เก่งมากเลยนะ คนที่ไปดูผมจัด tier แล้วรู้สึกว่า tier มันต่ำไปอ่ะเอออันนั้นเรื่องจริง ตอนนี้ผมว่าเครื่องจักรมันอยู่ประมาณไม่ A tier ก็ S tier เออถ้าแก้ได้นะ ขอแก้ตรงนี้นิดหนึ่งแค่นั้น โอเค ไป comp แรกที่เอามาฝากกันในวันนี้ก็คือ comp ไม่ได้ตั้งชื่อว่ะ เรียกว่า comp อะไรดี comp คนรวยแล้วกัน ได้ไหม เออ เพราะว่า comp เนี้ยถ้าทำสำเร็จนะ มันจะเป็น comp ที่ใหญ่รวย แล้วก็ดีทุกอย่างคือมันเป็น comp ที่ high cap ที่สุดในเกมแล้วมั้งเออผมยังไม่เคยเห็น comp ที่มันจะแบบว่าสู้ comp นี้ได้อะถ้าเกิดทำติดนะ หลักการทำงานของ comp นี้ก็คือเราจะหาแม่เหล็กมาใส่ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะใส่ได้ เพราะว่าเราจะมีตัว buff แม่เหล็กอยู่ ยิ่งแม่เหล็กที่เสียบไปเยอะเท่าไหร่อันนี้ยิ่ง buff เยอะเท่านั้น และนี่เป็นตัวคูณ2 stat ที่เราได้ประมาณนี้ ตัว key ของ comp นี้เลยก็จะเป็น Beatboxer กับ Utility Drone ถ้าเกิดเราเจอ Utility Drone ตอนเราอยู่ tier 4 เราซื้อมาเก็บไว้เพราะว่าบอร์ดเรามี mech หรืออะไรก็ว่าไป แล้วพอเรา triple ขึ้นไปเจอ Beatboxer เนี่ย เราสามารถ commit comp นี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรา triple ขึ้นไปเจอ Beatboxer ก่อน แล้วไม่มี Utility Drone เนี่ย อันนี้อาจจะยากหน่อย ถ้าให้อธิบายลึกไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราได้ Beatboxer มาแล้วเราไม่มี Utility Drone เนี่ย เราต้อง roll หา Utility Drone แล้วเราก็ต้องหาแม่เหล็ก แล้วเราก็ต้องเอาแม่เหล็กใส่ไอ้นี่ เพื่อให้ไอ้นี่ได้แม่เหล็กเพิ่ม แล้วก็ต้องรอจบ turn ไอ้นี่ถึงจะ buff ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเรา triple ได้ไอ้ตัวนี้โดยที่เรามีไอ้ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย เราใส่แม่เหล็กปุ๊บมันได้ value turn นั้นเลย มันต่างกันพอสมควรนะ การได้เลยกับการต้องรอสัก turn สอง turn เนี่ย เพราะว่าหลังๆ turn สอง turn มีผลมากนะครับ ตัวเปิดทางก็จะตามนี้ ตัวให้แม่เหล็กทั้งหลายเนี่ย ถ้าได้เนี่ย ซื้อไม่ต้องคิดเลยซื้อนะครับ แล้วก็ Defect Obot นี่ก็จะเป็นพระเอกของงานเนาะ Pro Reaper นี่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ถ้าได้มาก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะไม่ได้ buff มันด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นใน comp นี้ยูไอใน comp นี้ Pro Reaper จะเป็นตัวแบบเหมือน tech card อะมันเอาไว้ใช้เคลียร์ DY Shield เอาไว้ใช้เคลียร์รีลอยเอาไว้ตีกระจายแค่นั้น ช่วงต้นเกมเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับ comp mech เพราะว่า combo ของ mech อะมันไม่ได้แข็งแรงนะ มันไม่ได้เก่งนะเออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อะขึ้น setup อื่นมาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามนี้นะ อันนี้คือมันเป็น mech ผมเลยเอาเผ่าที่เป็น mech แล้วก็เป็นตัวที่คิดว่าเออมันอาจจะโอเคอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันรอ triple ได้อะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าขึ้น comp อื่นได้ขึ้น comp อื่นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลางเกมเราค่อยไปเริ่มหา mech เอาเนาะ พอเข้ากลางเกมเนี่ย เราก็จะต้องใช้ Defect Obot อย่างน้อย 2 ตัว คือตัวหนึ่งมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ถ้าได้ 2 ตัวจะดีมาก ไอ้ตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ 2 ตัวจะดีมาก แล้วไอ้พวกเนี้ยอย่างละตัวหรือว่าอย่างละ 2 ตัวก็ได้ ถ้าเจอ 2 ตัวก็ดี แต่ถ้าเจอตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวฟาร์มแม่เหล็กให้เรา แม่เหล็กที่เราได้เราก็จะเอาไปเสียบไอ้ตัวนี้ ถ้าเป็น taunt เราก็เอาไปเสียบให้ไอ้ตัวนี้อะไรเงี้ย สองตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เสียบแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เราอาจจะไม่ได้เสียบมันเท่าไหร่ แต่ถ้ามี taunt มีอะไรก็เสียบมันได้ มี Reborn อะไรก็เอามาเสียบมันได้เพื่อฟาร์มแม่เหล็กต่อ แต่สุดท้ายแล้วไอ้สองตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในบอร์ดเรา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่อะไรให้มันเยอะ ประมาณนี้ แล้วพอ late game ปุ๊บเราจะ transition เป็น comp นี้ ก็คือเราจะใช้ Beatboxer แม่เหล็กที่เราได้มาเราก็จะเอาไปใส่ตัวนี้ Beatboxer มันก็จะได้แม่เหล็กไปด้วย ไอ้ตัวนี้ก็จะ buff ตามจำนวนแม่เหล็กที่เราใส่ไป ไอ้ตัวนี้ก็คูณ 2 ให้อะไรเงี้ย ถ้าเราทำ comp นี้ได้อะตอนหลังๆทองเราจะเยอะมาก ทองต่อ turn เราจะมีแบบ10กว่า20อะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าเราสามารถทำ combo แบบแม่เหล็กเสียบแม่เหล็กได้อะมันก็จะกลายเป็นแบบ4-50อะไรเป็น100 200อะไรก็ว่าไป แล้วแต่ turn เนาะ เพราะฉะนั้น cap ceiling ของ comp เนี้ยคือสูงมาก มันสามารถสเกลไปเป็นพันสองพันเป็นหมื่นได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าเกมมันนานแค่ไหน แล้วก็เราดวงดีแค่ไหน ประมาณนี้ ส่วนเทคนิคที่เอามาฝากก็จะมีนี่ Reborn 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 ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้เราฟาร์มแม่เหล็กได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าเรา triple ขึ้นไปแล้วเราได้ไอตัวนี้มา Scrape Scrapper ใช่ไหม เราก็สามารถใช้ไอตัวนี้ Reborn มันได้ หรือว่าถ้าเป็น c r e a c เนี่ยเรา triple แล้วเราก็ไปเสียบมัน มันก็จะมี Reborn หรือว่าเราใช้ Augmented Laborer เนี่ย ฟาร์มหาตัวที่เป็น Reborn ก็ได้ แล้วก็ไปเสียบมัน ทำให้ไอตัว Scrape Scrapper มันมี Reborn มันก็จะให้แม่เหล็กเรามากขึ้น เราก็จะมีโอกาสได้แม่เหล็กเยอะขึ้นนะครับ แล้ว comp เราก็จะสเกลได้เร็วขึ้น ไอตัวนี้หลังจาก buff มาคือดีมาก จาก4ทองลงมาเหลือ2ทองอะ่ะทำให้ mech แบบกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นพระเอกหลักของงานเหมือนกัน แล้วก็มาถึง Key Takeaway Key Takeaway ของ comp นี้มี 3 อย่างก็คือ 1. ต้องมี2 Defect Obot ตลอดเวลาถ้าเป็นไปได้ต้องมี 2 ตัว เพราะว่ายิ่งตัวมันใหญ่ มันได้reset โลโอกาสชนะ fight เรายิ่งเยอะ มีตัวเดียวได้แต่มี 2 ตัวจะอุ่นใจกว่า แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ comp นี้ติด เราจะมีทองเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาใน turn เราจะไม่พอ เราไม่ต้องคิดเยอะ เรามองหาแค่ตัวที่เป็นแม่เหล็กก็พอ นะครับ หรือว่าถ้าบอร์ดเราใหญ่พอแล้วอ่ะเราก็ไปโฟกัส ว่าเราจะทำยังไงให้เราชนะเกมแบบเขาจะเคาน์เตอร์เรายังไงแล้วเราต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยเราต้องหาการ์ดอะไรมาเตรียมไว้ด้วยความที่ว่าเงินเราเยอะเนี่ยเราสามารถซื้อการ์ดมาถือไว้ได้ อาจจะซื้อรีลอยมาถือไว้ ซื้อปรับ stat มาถือไว้ ซื้อตัวลบ taunt ลบ reborn มาถือไว้อะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราเจอศัตรูอะไร เราก็ scout เขาแล้วเราก็ซื้อตัวที่คิดว่าถ้าเขาแก้ทางเราเราจะรับมือยังไงมาถือไว้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ Play around Divine Shield เนาะ ถ้าเกิดว่า เราเล่น mech เนี่ย คือในล็อบบี้สูงๆอ่ะมันจะมีวิธี counter mech ก็คือการ taunt รีลอย เพราะว่า mech เนี่ยมันสามารถ reset โล่ได้ใช่ไหม แต่ถ้ามันตบรีลอยเลยอย่างเงี้ยมันตายไปเลยมันไม่ทัน reset โล่ แล้วคนส่วนใหญ่อ่ะจะเอา ไอตัว Defect Obot อ่ะ ไว้ตัวแรก เพราะว่าต้องการให้มันได้ตีก่อน แล้วพอเพื่อนตายมันถึงจะได้ reset โล่ใช่ไหมเอ้ยพอเพื่อนมัน summon mech มามันก็จะได้ reset โล่แล้วก็จะได้ตีอีกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะเอารีลอยอ่ะใส่ taunt มายืนรับ เราถึงต้องมี Defect Obot 2ตัว แล้วเราใช้ตัวเล็กไว้หน้า ตัวเล็กอาจจะแบบ200 ตัวใหญ่ 300 อะไรเงี้ย เอาตัวที่ Attack น้อยกว่าไว้ข้างหน้า ถ้ามันชนรีลอยตายไปก็ไม่เป็นไร เราก็ยังมีแบบ อีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเรามีตัวเดียวมันอาจจะลำบาก เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ position เนาะ เออ ก็อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าถ้าเล่น mech ควรวางยังไง ถ้าเกิดเขาจะระเบิดเราเราจะให้โล่มัน reset ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเขามีรีลอยเราต้องวางยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอา เพราะว่ามันมีหลายสถานการณ์เนาะ ผมยกตัวอย่างให้ได้ไม่หมด แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ comp ต่อไปจะเป็น comp ซาลีน่านะครับ ซาลีน่าจะเป็น comp ที่เล่นกับ DY Shield เนาะ หลักการทำงานของ e-comp นี้ก็คือทุกตัวมี DY Shield แล้วทุกตัวก็ Attack เยอะๆ แต่เลือดอาจจะไม่เยอะ comp นี้จะไม่เก่งเท่าอีก comp หนึ่ง แต่ว่าอาจจะ เป็นทางเลือกแล้วกัน ในกรณีที่เรา triple ขึ้นไปเราไม่เจอ Beatboxer เราไม่เจอแม่เหล็กเลยอะไรเงี้ย แต่เราไปเจอไอ้พวกนี้เราอาจจะมาเล่น comp นี้แทน key ของ comp นี้ก็คือตัว แลสโซกับ ซาลีนา แลสโซจะเป็นตัวปั๊ม Tavern Spell ให้เราซาลีนาก็จะเป็นตัว buff attack ให้เรา ยิ่ง Tavern Spell ทุกครั้งที่เราใช้ Tavern Spell มันก็จะได้ Attack 2 ให้กับตัวที่มี Divine Shield ทุกตัว เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นก็คือเราต้องมี Divine Shield ทุกตัวก่อนนะ แล้วเราค่อยปั๊ม เราค่อยเริ่มใช้ spell ตัวเปิดทางก็คือ นี่เหมือนเดิม หน้าตาคล้ายๆกัน ต้นเกมก็อาจจะไม่มีอะไรพูดเยอะ หาเป็นตัว Divine Shield มาไว้ก็ได้ หรือว่าเป็น comp อื่นขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าขึ้น comp นี้มาก็กากเหมือนเดิม <laughs> ต้นเกม mech มันไม่ค่อยเก่งนะ เออ ต้องเข้าใจนะ ไปเล่น comp อื่น แล้วค่อย transition ไป mech ก็ได้ ส่วนกลางเกมเนี่ย เหมือนเดิมเราขึ้นมาได้ Defect Obot แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เจอไอตัวที่เป็นเหมือน comp แรก คือ comp แรกอาจจะเก่งกว่านะ ถ้าไป comp แรกได้ไป แต่ถ้าไป comp แรกไม่ได้เรามาเจอแบบเป็น Mark 2 เราเจอ summon อะไรเงี้ย เราก็เล่นเป็น comp นี้ได้นะครับ Mark 2 ก็จะเอาไว้แบบ ตัวเพื่อนตาย 4 คนมันก็จะ buff ถาวรใช่ไหมไอ้นี่มี DYQ มัน reset โล่ได้ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะอยู่จนจบ fight แต่พวกนี้ก็ summon ออกมาเรื่อยๆ ไอ้นี่ก็ buff อะไรประมาณนี้ แล้วพอเข้าไป late game เนี่ย เราก็จะ transition มาเป็น comp นี้ โดยการที่เรา triple ขึ้นไปเจอ Lasso แล้วเราก็ใช้ Lasso ปั๊ม Tavern Spell เราก็ซื้อ Tavern Spell ถูกๆมา ทุกครั้งที่ใช้ Tavern Spell ไอตัวที่เป็น DYQ ทั้งหมดก็ได้ buff Attack บึ้ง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 อะไรเงี้ย เลือดอาจจะไม่เยอะแต่ Attack เยอะ ถ้าโดนระเบิดโดนsummon อะไรเงี้ย comp นี้จะแพ้ เพราะฉะนั้น comp นี้จะไม่เก่งเท่า comp แรก แต่ก็เป็น comp ทางเลือกนะครับเล่นได้ เทคนิคที่จะเอามาฝากก็คือว่า ถ้าเรารู้ว่าเราจะไม่สามารถไป comp แรกได้เนี่ย เราจะมาเล่น comp นี้แทนเนี่ย สมมุติว่าล็อบบี้มันมีมังกรหรือโจรสลัดเนี่ย เราก็ซื้อตัวนี้มาใช้ได้ ในระหว่างที่เรายังไม่ได้ไอตัวซาลีน่าใช่ไหม ไอตัวนี้ก็ทำงานเหมือนกันเลย ทุกครั้งที่ใช้ Tavern Spell มันจะบวก attack ให้เพื่อน แต่มันบวกให้ทุกตัว ไม่จำเป็นว่าต้องมีหรือไม่มี Divine Shield นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เอามาใช้สเกลก่อน เพราะ ไอตัว Defect Obot อะถ้าเรามี mech ที่เป็น summon อะ มันสามารถ reset โล่ได้ เรา buff attack ให้มันตั้งแต่แรก ๆ เนี่ย มันก็จะแบกเราได้นะครับ ต้นเกมกลางเกม late game แบกได้สบาย ตัวนี้ก็เอาไว้ปั๊ม spell ถ้าเกิดเจอก็ซื้อมาก็ดีเหมือนกัน เพราะ spell tier 2เนี่ยมันมีหลาย spell ที่ให้ econ เราเนาะ อาจจะเป็นให้ทองฟรี อาจจะเป็นให้ทอง turn หน้า อาจจะเป็นเพิ่มทองถาวรอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป หรืออาจจะเป็นเชฟชง Chef's Choice คือแบบ tier 2 spell ดีๆเยอะ สุดท้ายก็ key takeaway ของ comp นี้เนาะ ก็คือ attack attack สำคัญมากสำหรับ comp นี้ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ ให้เรา buff attack ให้ได้เยอะที่สุดนะครับสองก็คือ spell ก็จริง ๆ มันรวมอยู่ในหัวข้อเดียวกันก็ได้แหละ ยิ่งเราใช้ spell เยอะมันยิ่งได้ attack เยอะ แต่ว่า spell ที่เราใช้เนี่ย จะต้องเป็น spell ที่ถูกแล้วก็ spell ที่ดี เราจะไม่ spam spell ทุกใบที่เราเห็นนะ มันต้องเป็นตัวที่ให้ทองเราคืนมา มันต้องเป็นตัวที่แบบว่าเพิ่มทองเรา มันต้องเป็นตัวที่แบบว่าถูกอะไรเงี้ย เราจะพิจารณาซื้อ spell พวกนี้ก่อนเนาะ แล้ว spell ที่เหลือก็ค่อยๆตามมาทีหลัง สุดท้ายก็คือ summon นะครับ summon เนี่ยสำคัญ ถ้าเกิดว่าเราเล่น comp เนี้ยแล้วเราไม่มี mech ที่สามารถ summon ตัว mech ได้เนี่ยไอ Defect Obot มันก็จะไม่สามารถ reset โล่ได้ comp นี้ก็GG ไปเลย ถ้าเกิดโดนระเบิดขึ้นมาก็จบ ประมาณนี้สำหรับคนที่ฟังแล้วยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือมีคำถามก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะดูgameplay ของ mech เนี่ย ผมแปะคลิปไว้ให้นะครับ กดตรงรูปคลิปที่โผล่มาได้เลยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่น mech เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จนกว่าจะพบกันใหม่ดูแลสุขภาพนะครับทุกคน